กลับมาอีกครั้งครับสำหรับคชาบราเธอร์นะครับในช่วง Behind the Scene นี่เราก็คือคิดช่วงใหม่เลย ไม่ใช่หรอกผมไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยพูดมางาน เพราะวันนี้ครับวันนี้ที่เราจะมาทำก็คือเราจะมาถ่าย MV กันนะครับผมเป็นเพลง cover กีดกันนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ location คือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับแถวบ้านเราเองนี่ให้ดูให้ดู location ก่อน location นี่คือสวยมาก ตอนนี้เราก็อย่างภาพที่คุ้นเคยครับคือตากล้องกิตติมศักดิ์เรากำลังเตรียมของอยู่นี่นักแสดงเราแล้วผมครับวันนี้รับหน้าที่เป็น จี บี ครับ จี บี คือ General Bay ซึ่งก่อนที่เราจะมาถ่ายทำเราก็ไปกินข้าวกันมาแล้ว ฉะนั้นวันนี้เราก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่
อืม
เราตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบหกนาทีเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการถ่ายทำเราสัมภาษณ์ก่อนว่า วันนี้ทางพระเอก เอ็ม วี เราเป็นยังไงบ้าง พร้อมไหม
อืม
เฮ้ยมึงกดอันนี้ดิมันจะได้
อืม
ลงมา
กูเก็บจรวดได้
อ๋อ
ใช่ครับวันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี ครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม
กูเพิ่งพูดไป
ใช่ไหม เอาเหรอ
กูพูดไปครับคือต้องบอกว่าที่เรามาเนี่ยเป็นเป็นที่ที่ private มากเพราะว่าคือด้วยตัวศาลนะครับเขาเป็นเหมือนที่ที่ไม่ได้ไปให้ใครเข้ามา คือให้เปิดเข้ามาไหว้แต่มันไม่ได้เป็น
ใช
ใช่มาแล้วก็มาตัดศาลไคฟงไอ้แม่
่
ศาลเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นความจริงมันอยู่แถวบ้านเราแหละแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าเอ้ยศาลสวยๆแต่แถวบ้านเรามีแล้วเราก็เลยเข้ามาปุ๊บโหแล้วที่นี่ใจดีมากก็คือให้เราถ่ายทำได้นะผมว่าภาพต้องออกมาสวยแน่นอน
อืม ใช่ เราเราไปดูภาพกันนะจ๊ะ
เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามาเนิ่นนาน
คิวไม่ต้องถ่ายแล้วนะเราเอานี้ไปลงได้เลย
ความรักดูเหมือน เธอเพียงครั้งเดียวที่มีใจชั่วกัน ใครเราเลยจะรู้ว่าความรัก แม้รักเธอต่างคนไม่รู้จัก
แบตลำโพงจะหมด
อะไรนะ
จี บี นะคะ จี บี ไปรอบที่สามแล้วค่ะสี่รอบ
อะไรนะ ไม่ได้ดูเลยไปไป
สบายซะแล้ว
เรากำลังทำอะไรคะผู้กำกับ
เรากำลังจะเริ่มถ่ายอีกซีนหนึ่งเพราะว่าข้างบนคนเยอะมาก เนื่องจากเราไม่ได้แบบเสียตังค่าสถานที่นะ <laughs> เราก็เลยต้องรอคนเขาไหว้ก่อน ฉะนั้นเราจะมาถ่ายที่ที่ไม่ใช่ศาลเจ้า ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องประชุมอะไรของเขาไม่รู้อะนะฮะ
อืม
เดี๋ยวกลับไปถ่ายศาลเจ้ากันต่อ
ย้ายไปอีกที่หนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้พาแรกที่จะถ่ายมันถ่ายไม่ได้เพราะมันสว่างไป
ไม่เหลือ
เราจะต้องรอแบบมืดกว่านี้
นะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่สถานที่ที่สองนะครับผมในการถ่ายทำนะครับเพลงกีดกันนะครับเรามาอยู่ตอนที่สมาคมตระกูลลิ้มนะครับตอนนี้ซึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับคือเฮียกับคิวอะหลงทางจริงต้องถึงเร็วกว่านี้นะครับแต่เห็นบอกว่าหลงไปนู่นกำลังอ้อมมาอยู่ซึ่งเรามาถึงก่อนก็เลยก็ต้องรอแล้วก็ survey กันก่อนครับว่าจะยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะขนของรอน้องคิวกันดูดิเอาของมาเตรียมมาให้เราก็ขนลงมาก่อน นี่เป็น General Bay ที่ดีมากเลยนะคนอื่นนี่มีไหมจะมาทำอย่างนี้ผมนี่ทุ่มเททุกอย่างไม่รู้ล่ะ ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> นะครับไงก็ขอบคุณนะครับทั้งศาลเจ้าแม่ทับทิมเนาะที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ที่นี่ครับสมาคมตระกูลลิ้มนะครับที่อุปการะคุณเรานะครับที่ให้มาถ่ายทำสถานที่อย่างนี้นะครับให้เหมาะสมกับ เอ็ม วี ขอบคุณนะครับ ไปเราเข้าไปดูข้างในเข้าไปเตรียมงานข้างในก่อนนะ
Two thousand years later.
ลองลื่นนะข้างล่าง
ใครเล่าเลยจะรู้ว่าความรัก
ลงมา
เธอจะให้เราพบกันยายต้องกีดกันเราให้ไกล
ระวังขวา
ผู้กำกับคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านของเราเอง คือถ้าคนที่ดูเพลงแรกก็อาจจะรู้แล้วนะ
<laughs>
เพราะว่าชุดเดิม นะฮะ ก็คือเป็นการถ่ายวันเดียวกัน
เหมือนเดิม อืม
ตอนถ่ายกีดกันเนี่ยจะถ่ายตอนตอนเช้า
อืม
แล้วก็เดอะแบกที่วางไว้เนี่ยครับ ที่เป็นเบื้องหลังเดอะแบกเนี่ย มาถ่ายตอนกลางคืน ซึ่ง
สุดนะคะกองนี้
เหนื่อยครับ
เท่เท่มากเลย
เดี๋ยวเราเบส
เราเข้าเลยนะเข้าตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้าไปให้กูก่อนไปก่อนกูจะโฟกัสให้มึง
ความฝันเป็นพระเอก เอ็ม วี
เฮ้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ย
ครับ
เอ็งชื่ออะไรเนี่ย
ครับผมชื่อผมชื่อเคนครับ
อืมเฮ้ยหน่วยก้านดีนี่หว่า
ครับผมบ้านอยู่สามเสนครับ ทำทำไม่ชื่ออะไร
อ๋อมึงจะมาสั่งนี่เหรอมึงนัดกูก่อนสิ
จบละจบละ
มีบอกตับ
วิธีการยืนอ่ะเดินทางวิธีการพิงก็คุณ
เอามึงไปแมนชั่นเขาแล้วก็ด่าเอา
โอเค The Lake Thailand
โอเค
โอ้เดอะเล็ก
ถ้าคุณไปยืนโดยการที่คุณพิงน้ำหนักมันจะกลายเป็นว่าพอเจอคุณเสียฉะนั้นคุณแตะ
อ่าฮะ ไป
คุณแค่แตะเดียวคุณแตะคุณเกรงไว้แล้วคุณก็ไหลไว้
นี่สอน
ผู้ดีคือเธอ
อือหือ
เช็คก่อนเลย
นี่ ก็วันนี้เรามีนักแสดงนะต้องมีนักแสดงก่อนนะมีนักแสดงแสดงใน
ครับ ครับผม เราเล่นเป็นเงา
แสดงในเงา
แสดงเงาของเรา
ครับผม
คิดว่าเคนมันบอกว่าพูด
อันนี้คือการ อันนี้คือการบอกก่อนว่าในเงาเนี่ย มันจะต้องทะเลาะกันนะฮะ ก็เลยผู้กำกับก็เลยฝากฝากเฮียไปบีบ
ไอ้สัตว์แค่เงาไม่ต้องเห็นชัดขนาดนั้นกูทำไม้ทำมือก็ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
อ๋อ
ขนาดนั้น
โอเคโอเค
อ๋อโอเค
แล้วไงมาทำไมทำมือ
แต่แต่ด้วยความเป็นพี่น้องแหละมันรักกันมากมันบอกทุกอย่างไม่ได้มันพูดไม่ได้พูดน้ำท่วมปากว่ะ
แต่ว่า <laughs> แต่เอาจริง เออเอาจริงๆเรื่องเรื่องก็เรื่องจริงแหละ
เอาเหี้ย ไม่ทำไม้ทำมือได้สัตว์
โอเค
นักแสดงหน้าใหม่นะครับตอนนี้ เห็นแค่เงาก็พยายามสุดๆ
อะอะไรอะไร บอกแล้ว ว่าจะไม่กินข้าวแล้วตอนเย็นตอนนี้ไม่อยากกินข้าวแล้วเข้าใจไหมมันอิ่มแล้ว เธอกินเยอะ
อ่าแรงให้อีกทีนึง มีฉุดกระชากลากถูเอออ่าดึงไว้ ไม่ ไม่อยู่ ไม่เอา ไม่เอา แดกก็เยอะ ไอ้ที่ไป เลี้ยงไม่ไหวแล้ว นี่ครับ นักแสดงชื่นชมผลงาน
ยังมันทะเลาะกันจริงเลยจ้ะ แต่เรื่องของเรื่องคือคุยเรื่องกินข้าวอยู่
คุยเรื่องว่าเคนกินเยอะพี่ตี้ทนไม่ไหวแล้ว
พี่คุณนี่กระเพาะโตนะคะ
<laughs> รอบนี้เป็นเงาไปก่อนนะ
รอบหน้าเป็นจริงหลายสัตว์
รอบ เออ acting เหรอ acting เหรอ
มือไม้อ่อน
พี่ตีบอกว่าถ้าจริงเคนต้องทำยังไงนะ เคนต้องทำไงนะ เคนต้องทำไงนะ ในเงาจะมีแต่อย่างนี้
ปลาด้วยปลา
<laughs> อ๋อ
ปลาให้ดูสบายใจ
อ๋อ
ปลาเอาปลาให้ดูสบายใจ
เล่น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 
จบแล้ว จบแล้วเสือเค้น
นะฮะ
กี่โมงแล้วคะตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตีหนึ่งครับผมตอนนี้เราถ่ายคือเราถ่ายกันแบบ
โอ้สิบสองชั่วโมงเป๊ะเลยนี่คือ
อยากให้ทุกคนเห็นถึงความพยายามของพวกเรานะครับไงก็
อืม
ถ้า MV ตัวนี้ออกไปแล้วนะครับในวันที่เราถ่ายทำนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
cover ตัวนี้ออกไปแล้วฝากด้วย
subscribe ฝากดูทุกอย่างเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยหรือว่าผู้ใหญ่ท่านไหนที่เห็นว่าเฮ้ยเราทุ่มเทขนาดนี้ก็หรือสปอนเซอร์ท่านไหนอยากเฮ้ยโห อยากมาร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งของเราหรืออยากจะสนับสนุนเรายินดีเลยนะครับ Kacha Brothers ตั้งใจทำอย่างเต็มที่
เย่
ต่อไปนี่เป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับ
จ้า
คือถ่ายกับนี่ครับกระจกที่แตก
กระจก
กูบอกแล้วแนวของมีสีดี
มีสีชมพูสีแดงไอ้สัตว์
ห้าสี่สามสองครับ
ไม่มีแรงเหลือแล้วกู
ครับสองสองไปสองไปสองไป
ต้องเดินไปขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะฮะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราคชาบราเธอร์ด้วยนะครับผม ก็
ฝากไปดูด้วยนะครับเพราะ cover น่าจะออกก่อนนะน่าจะออกก่อนคลิปนี้นะฮะ
ฝากไปดูด้วยนะฮะ ใช่แล้ว ถ้าดูแล้วก็ฝากดูอีกครับผม ฝากแชร์ด้วยนะฮะ
ฝากไปปั๊มวิว เพราะว่าดูจากความพยายามของพวกเราแล้วนะฮะ
ไปละ
ฝากดูด้วย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายครับ
Good night
Good night ต้องใช้คำว่า good night ครับ
ใช่ บาย
เพราะถ้าถ่ายก็จะเป็น good morning แล้วอีกที
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว เหนื่อยเหมือนกันไหมเพราะว่าฉันเริ่มจะไม่ไหว ฉันเลยแบกไว้แบกไว้ แม้ว่าข้างในแทบไม่ไหวไม่ไหว ใจฉันก็ร้องให้ฉันพอ เพราะเธอไม่พร้อมที่จะไปต่อ